กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดกูสู่ทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาวบ้านป่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ มาพอมาเจอกับบ่าวยาวในมื้อนี้บ่าวยาวก็ อ่ามาอยู่ที่บ้านนาก่อยเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่าวยาวมีอ่าภารกิจอยู่อ่าที่บ้านนาก่อยเนาะ อ่าเพื่อนซ่านหลังนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง แล้วก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็คืออ่า ลูกเอ้ยลูกน้องของบ่าวยาวนี่เพิ่นมาเอาเมียเฮือนซ่าน อ่าเอาเมียอยู่บ้านนี่เนาะพี่น้อง ก็เลยอยากรู้ว่า เพิ่นเฮ็ดเฮือนซ่านเพิ่นกำลังบ่ใหญ่นะพี่น้องงามเนาะ มาเริ่มเทิมอยู่ และอ่าผู้เป็นผัวน่ะอ่าไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นอยู่ฝั่งไทยหลายภาคหลายปีเนาะพี่น้องและเฮือนซ่านนี่เพิ่นซ้ำเพิ่นหาเงินอยู่ผู้เดียวเลยพี่น้อง แล้วก็ หม่องนี่นี่เพิ่นมาเปิดร้านค้าร้านขายให้เมียเนาะ เปิดให้เมียแล้วก็ไปหาเงินมาตั้งหลายภาคหลายปี บ่ยาว บ่ยาวก็เลยอยากถามเบิ่งว่าอ่างบในการประมาณในเรือนในซ่านหลังนี้เนี่ยเท่าไหร่เนาะซึ่งบ่ยาวก็เห็นทางช่องบ่พรเพิ่นได้ถ่ายทำลงไปอยู่เด้พี่น้อง <laughs> บ่ยาวก็เห็นอยู่แต่ว่าเรือนซ่านหลังนี้เนี่ยเป็นอ่าเรือนซ่านหลัง ลูกเอ้ยลูกน้องของบ่ยาวเดี๋ยวพี่น้องมื้อนี้บ่ยาวก็เลยมีโอกาสแบะเข้ามาเล่นถามไทย ตามประสาเอ้ยน้องเนาะรู้จักกัน ก็เลยสิถามว่า เพิ่นเบิดงบเท่าไหร่เฮ็ดเรือนซ่านเนี่ย เพราะว่าผู้ชายผู้นี้แข็งแกร่งพอสมควรนะพี่น้องหาเงินโตคนเดียว ที่มาสร้างเรือนซ่านเนี่ย แล้วก็เบิ่งลูกเมียอีกเนาะลูกเมีย คนหนึ่งแล้วก็ลูกอีกสองคนพี่น้องซึ่งเพิ่นดูแลโตคนเดียวพี่น้อง เรือนซ่านเพิ่นก็งามเนาะพี่น้อง ขนาดเรือนซ่านบ่ยาวก็ยังบ่ ยังบ่มีฮอดอันทาสีเรือนครัวเลยเนาะ บัดเพิ่นหาเงินผู้เดียวคือหาเก่งแต่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังเนาะอยู่พุ่นเนาะ อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะจังได๋บ่ยาวก็สิเข้าไปสอบถามเพิ่นเบิ่งว่า เป็นจังใดมาจังใดเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะอ่า มื้อนี้ก็เบะมากินของฟรีพี่น้องเอ้ย เอ้าเฮ็ดหน้ายากแท้ <laughs> อย่าไปคิดเพิ่นว่าเอ้ยเลี้ยงได้เป็นอย่างเนาะอุด
ดีให้ตาวะ
โอเคพี่น้องเดี๋ยวบ่ยาวกัน สิเข้าไปกินน้ำปั่นน้ำเพิ่นเนาะแล้วก็สิถามเพิ่นว่ากำไรอ่าในการเปิดร้านค้าร้านขายทำนี่นี่ได้กำไรเท่าไหร่แต่ละมื้อเนาะมันก็แล้วแต่มื้อเนาะแล้วแต่ลูกค้าจะกินบ่กินพี่น้องเอ้ย
กระพินเห็นหน้าเจ้าฮักกับหูเมื่อ
บ่
เมื่อจ้ะ ลืมชื่อชิมอยู่เจ้า
สบายดีบ่บุญ
เฮ้ยสบายดี
สบายดีบ่เสียง บ่บ่เสียงคนตลกเนาะพี่น้อง
เชียงเมานี่บ่
<laughs> เออ เลย
เอานะแจกลูกแจกหลานเนาะ
อันนี้มากินของพี่พี่น้อง
มามันกินบ่เสียง
สบายดีไหมคะ
บ่ค่อยสบาย
<laughs> บ่ค่อยสบายปานใดบ่อันนี้ให้กินพี่บ่นี่นะ เอ้า
พูดไม่คิด
โอ
ห้านได้นี่
้
เซฟพี่น้อง
แซ่บมันบอก
ยังยังไม่ได้กินอยู่
พิเศษ
อ่าสบายดีเนาะพี่น้องอันนี้กับเจ้าของเพื่อนเพิ่นเนาะนี่
อ่าสบายดี
เลย
อ้าว
<laughs>
หน้าตาก็รอพี่น้องเนาะ
นี่แหละจะหน้าตากะรอยัง เก่งอีกเนาะโอ้ซื้อยังเจ้าน่ะ
ฮะ
ซื้อยังเจ้าน่ะ
ชื่อฮัท
ซื้อฮัทเนาะ
เออ
โอ้อายุจักปีแล้ว
ว่ายสามสิบแล้ว
สามสิบแล้วบ่เจ้าน่ะ
เออ
<laughs> เออโดย
เออโดยโดย
<laughs> อันนี้
มัน
สี่สิบแล้วบัดนี้
อ่าคือว่าไปเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยบ่ไปเฮ็ดงานหยังอะน่ะ
อืม ว่ายนายงานหั้นแหล้ว
งานหยังเนาะ
ว่ายมันก็บ่จื้อแล้วมันเฮ็ดมาหลายหม่องอยู่
อ๋อ คือจนได้เฮือนได้ซานได้ได้เฮือนได้ซาน หลังบักใหญ่เริ่มเทิมนี่ไปหาผู้เดียวนี่ไปเฮ็ดงานหยังอะน่ะถามดีๆเนาะ
อ๋อเฮ็ดงานหัวอาหารป่า
เฮ็ดงานหัวหานปลาได้เงินเดือนเท่าไหร่อะนะ
โอ้ยก็บ่แพงหรอกวันสองสามร้อยนี่นะ
อ๋อวันละสองสามร้อยอ่า เพื่อนซานหลังนี้เฮ็ดมาจักปี
ว่ายสี่ห้าปีแล้ว
สี่ห้าปีเนาะ
เออโดยโดย้
โอ หาผู้เดียวบ่
หาผู้เดียวนี่แหล้ว
ก็เก่งเนาะเจ้าเนาะ
มันก็บ่เก่งปานใดหั้นแหละ
บ่เก่งปานใด
เออ
<laughs> แล้วมาเปิดลงทุนให้เมียนี่เท่าไหร่นี่
มัน สองหมื่น
สองหมื่นอืมได้ได้แล้วบ่กำไรอันเปิดห้านนะ
โดยโดยโดย ยัง
ยังบ่ได้อยู่เปิดมาจักเดือนแล้ว
เออ สองสามเดือนนี่
สองสามเดือน เฮ้ยนี่แนมกล้องก่อยพี่แนมกล้องก่อยบ่ต้องไปยื้อคิ้วจากคนอื่น <laughs>
อ่า
โต๊ะโต๊ะกับคักเนาะ
ว่ายพักแน่เนาะ
โอ้เฮ็ดเท่าไหร่นี่นะ
ว่ายบ่แพงละพันสองพัน
พันสองพันโอ้จะไปเฮ็ดเอาใหม่ได้อเถอะเด้อ โอ้ยเหรอวะ
เบอร์ไปเนาะบัดนี้
เออเดี๋ยวแซ่บอยู่บ่ปะบุญ
บ่ผ่านพี่น้อง
เอ้า วางฉัน
แม่ค้าเฮ็ดได้ไดบุ
ไม่ค่ะไม่ค่ะเพิ่นวางเลย
อ้าวมาบุญบอกว่า บ่เฮ็ดหวานเด้อยังเฮ็ดหวานมาอยู่บ่บ่มักกินหวานเนาะ
อืม
ออกมันมันเลย อ่า
โดย
สั่งสั่งบอกว่าบ่หวานยังเอามาให้หวานอยู่
โดย
โอ้ย ตรงเดียวหาไว้
ขายมื้อหนึงนี่ได้กำไรเท่าใดเนี่ย
ตรงเดียวอาย
โอ้ยแล้วบ่หลายแล้วพอได้แต่ทุนพอได้แต่กิน
พอได้แต่ทุนบ่โอ้พอได้ให้ลูกเมียกินเนาะ
ห้าสิบสองพัน
ได้ให้ลูกเมียกิน
อื ม เจ้าเฮ็ดเวียกหยังจ้ะเจ้าน่ะมาเสริมกับเมียนี่
บ่ได้เฮ็ดหยังเรียนนี่ก็แก้ขี้ฝุ่นลงนะ
แกขี้พุ่นลงนะ <laughs> เออ เจ้ากับป้าบุญนี่ไผไผเกิดก่อนกัน
บุญเกิดก่อน
ป้าบุญเกิดก่อน
สองเดือนสามเดือน
สองเดือนสามเดือนอืมเนาะอันนี้คือ อ่าลูกเอื้อยลูกน้องกันเนาะพี่น้องกะ ทางอ่าทางป้าบุญนี่สิเป็นลูกเอื้อยทางบ่าวฮัดนี่ก็สิเป็น
สี่แล้ววะเจ๊
ลูกน้องเนาะกะอันเดียวกันบ่ยาวกับบ่าวบุญกันเนาะ
เจ๊ สี่แล้ววะ
กับเพิ่นก็สิเป็นลูกน้องของบ่ยาวมื้อนี้บ่ยาวก็มีภารกิจเข้ามาอ่าทางที่บ้านนากอยเนาะพี่น้องกะ เข้ามาแบดินน้ำเพิ่น
เจ๊สี่แล้ววะ
มากินของพี่บ่นุ่งหัวม่วนกันเนาะ
ห้า
ถ้าว่าอย่างผิดพลาดไปก็ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้อง
มีจะต่อกูเทียงเผื่อมึงเห็นบ่มันยังกาแฟคือคำ
เออ เขาจะมาสียาเลยเขาจะเป็นเพจ
เอา เพิ่นลงทุนให้สองหมื่นยังสิไปเทพอยู่
โอ้ยสองหมื่นทานดู
โอ้ตะกี้บัด
เดี๋ยวนี้มันจะหมื่นเลยเนี่ย
บัดตอนผัวอัน อยู่พุ่นคือบ่ไปบัดผัวกลับมาบัดอยากไปกรุงเทพบัดนี้
อ้าวมันไม่กูเอาลูก
อ้าวบัดนี้จะไปไผแซวลูกบัดนี้
มันแหละ
มัน
เปลี่ยนกันเลย
อ้าวจะไปต้องให้ได้คือเพิ่นได้
ไม่ต้องห่วง
เจ้าจะไปเฮ็ดเวียกหยังเจ้าน่ะ
ห่วย ยังโตไปได้เลย
เอ้า
เฮ็ดเฮือนเฮ็ดหันเฮ็ดอันงานบ้าน
เออได้เท่าไหร่มื้อนี้น่ะได้เงินเท่าไหร่เด้ออย่าตัวอย่าอำเด้อ
แม่นดีแก้ม
แสนสองแสนนี่แหละ
ป้าสองแสนแสนยังอยากไปกรุงเทพอยู่
พูนเบิ่งในกว่าเครื่องกับความมาเพลงทุนได้บ่แม่นกำไรได้
สองสามแสนเป็นแพง
เฮ้
แพงยามใดเพิ่นบ่ขายให้บ่
ฮึ
เฮ้อ
มาแล้วหัวหน้าเลย
เออ
เอาเพียงก่อนนะ
เอาของข่อยเลยจ้ะ
เอาเจ้าบ่ได้สั่ง
เอา
เนาะ ปาดหนึ่งค่ะ
กินพี่เนี่ยบ่ได้บ่
สีเพียงจะเอาสีเพียง
ใช้ ขายขายจอกเท่าไหร่นี่
หาพัน
ขายจอกห้าพัน
พิเศษสิบพัน
สิบสิบซาวได้บ่
ได้
สามพันได้บ่โอ้ บ่ได้จ่ายเด้ ซาวออกแต่มือซื่อเด้ ซาวแต่ปากซื่อเด้
นี่เสาน่ะบ่เปิดใช้ตายเทื่อ
อ่า
อ่าก็มาตั้งบ่
โอ้ตั้งสี่
เออ สียัง เออ
เอา เอาสีนี้
ตาเขียว
สีเขียวว่าเพิ่นเอิ้นน่ะ
เอาธรรมดา
เอาพิเศษแล้วเนาะ
เอาไข่นั่นบอก
มีใครอีกวะเดี๋ยวนี้
อ้าวพิเศษไม่ต้องใส่ไข่
อ๋อ
ไข่มุกเลย
โอ้เจ้าคนตลกเนาะเจ้านี่เนาะ
ตื่นกัน
<laughs> เจ้านี่คนตลกเนาะ
อ่า
เอาไว้เฮ็ดหยังครับ
บ่มีเงินยังจะลงไป
มาได้จักเดือนแล้วนี่นะ
นะเจ้าผู้นั่งใกล้ๆดึงขนม
สองเดือน
มาได้สองเดือน
ทงเหลืองๆนี่ไหมนี่
อืมเป็นจังไดคือมาบัดนี้เฮือนซ่านแล้วล่ะบ่หรือว่า
พอแล้วก็มาเลยเมื่อยแล้ว
เมื่อยเลยติ
ลูกดึงขนม
ลูกค้าเพิ่นก็เต็มอยู่พี่น้องมาซื้อเครื่องซื้อของเนาะ
เอาตัวไหน
อ่า
พูดตอนนั้นเออเอาสามถุง
อืมเอานี่บ่ สามถุง
ยังก็
ประเทศน้อง
อ๋อไผไผไปหาเห็ดนี่
ชื่อบ่
ไม่พอนี่บ่
บ่บ่บ่ซื้อแล้วขอกินได้บ่
ซื้อเขา
เฮ็ดพ่อหยัง
เขาขาย
เฮ็ดพ่อนางบ่
ขายที่มันขายไปนั่น
ขายแล้ว
อันนี้มันเก่าแล้ว
อ่า เป็นไม่ตู้แล้วตัวนี้
เป็น
อื
มัน
ม
แต่ยังน้อยเคยบ่
เคยเอาท่าหน้าน่ะบ่
เนี่ย
เคยเห็นแล้ว
นี่
บ่
มันมันสิเป็นค่อนๆหั่นนะ
ทานเลยนะ
ท่านี่
อยากเล่นหนวดติ
ยังไงหนวด
คือมื้อนี้ขี้คร้านโกนบ่
คือวันนี้โอ้ยผิดกฎ จนว่า
ข้อเดียววัดคมผู้เดียววัดคม
เขาเขาเดี๋ยวบ่คม เนี่ยเทนี่ไปหาเลี้ยงงัวเนาะสมัยแต่ยังน้อย
อืม เฮือนนี่ งบประมาณนี่ ฮอดบ่หลักห้าหลักหกนี่
เออประมาณนี้แหละ
ประมาณนั้นเนาะ
เออ
อ๋อหาเงินผู้เดียวเก่งแท้
เออคำว่ายาวใจดีมาติดผ้าให้ก่อนก็ได้
โอ้แต่เฮือนบ่ยาวก็ยังบ่มีเนาะเฮือนครัวก็ยังบ่มียอมแล้วบ่ยาวก็ ยอมแล้วยอมแล้ว บ่ยาวก็อยากได้คือกันนั่นแหละ
เอออยากติดผ้าว่าท่านมีเงินติดอยู่นี่
อ้าว
อืมเอาแล้วล่ะบ่นี่นะ
อ้าว
อันนี้เท่าไหร่นะนี่
หาพัน
ห้าพัน เว้าดีบ่
เอ้า
เว้าแบบว่า แบบมีน้ำใจนะกินได้ชื่อก็ได้เนาะ
บ่แล้ว
อ๋อเนาะ
แหละ
อืมสิบพันพี่น้องหรือว่าอยู่ทางฝั่งไทยนี่สี่สิบบาทเนาะอืม
เจ้าหาพัน
ห้าพัน
พัน
เอ้ยยี่สิบบาทบ่
แม่น
โอ้บ่ผิดบ่ถูกพี่น้องเอ้ยบัดนะ
โอ้รักษาเป็นเจ็ดพันแปดพันพุ่นเด้อ
อ๋ออันนี้นะ อ๋อ
แปดสิบเลยหลักสามบ่ได้มีได้หา
โดย
ไม่ยากไม่ยาก
หนึ่งเดียวในบ้านบ่นี่ที่
สอง
ที่ขายนะ
อยู่ดุม อยู่ดุมก็มี
ยังมีอยู่
นี่
เพิ่นกับเจ้าไปเฮ็ดก่อนกัน
ไม่เฮ็ดแต่ก่อนไงคอยแล้วให้ก่อน แล้วก็ปิดห้านมันย้ายขึ้นมาเทิงกับเพิ่นเปิดก่อน
อ๋อจะได้ได้สูตรมาจากไสเนาะนี่
ซื้อมาจากไทยพู้นแหล้ว
เบิ่งเอาใน YouTube แล้ว
จะ บ่
อืม
อ๋อหรือว่าเคยไปเฮ็ดงานน้ำปั่นบ่หรือว่าจั่งใด
เคยนะเนาะ
เคยเอาคุณเฮ็ดน้อยแท้
แป๊บนึงนะ
อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็คือ สำหรับคลิปนี้บ่ยากกะแบะมาดิ่นมาถามมาไทยอ่าญาติพี่น้องกันเนาะ เพิ่นก็มีลูกสาวสองคนนะพี่น้องเอ้ย
นี่
ลูกสาวเพิ่นก็สองคนซ้ำกันเลย นี่อันนี้ลูกค้าลูกขายเพิ่นกำลังอ่ามาซื้อเครื่องซื้อของเนาะอืม นี่ลูกเพิ่นสองคนไผเป็นเอื้อยเป็นน้องนี่สบายดีลูกล่ะ สบายดีลูก โอ้ย ขี้อายเนาะ ผู้นี้สิเป็นเป็นน้องผู้นี้สิเป็นเอื้อยพี่น้อง อ่ะ โอเคพี่น้องจังใดก็สำหรับคลิปนี้บ่ยาวเฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าเฮ็ดหยัง อ่าบ่ถึกหูถึกตาพ่อแม่พี่น้องเนาะ คือบ่นัวหัวม่วนตามประสา อ่าญาติพี่น้องมาพ้อมาเจอกันเนาะบ่ได้พ้อบ่ได้เจอกันก็ถือว่าโดนสมนานสมควรพี่น้อง วันนี้บ่ยาวก็อ่ามาซิมเบิ่งน้ำเพิ่นเนาะ อ่าบ่ได้ซีเรียสดอกพี่น้องบ่หยอกบ่หัวกันซื่อเนาะเพิ่นก็ให้อ่าซิมกินนี่แหละเนาะ อ่าก็ถ้ามีพ่อแม่พี่น้องอ่า เอฟ ซี หลายๆท่านอยู่แถวๆนี้ก็เข้ามาอุดหนุนเพิ่นได้เนาะพี่น้องก็ถือว่าบ่แพงเนาะก็จอกละห้าพันกีบก็อยู่ฝั่งไทยก็ยี่สิบบาทนะพี่น้อง อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่ยาวทั้งช่องบ้านป่าของบ่ยาวอีกช่องหนึ่งเนาะบ่ยาวก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี กันเบิดกุศลคนอ่ะรับชมคลิปของบ่ยาวแต่ต้นจนจบเนาะ ก็ขอให้พรในใจให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจตลอดชีวิตเนาะคิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนาเด้อสาธุโอเคสำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็สิได้ขอตัวลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วบ่ยาวสิขอกล่าวคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดกุศลทุกคนเจอกันโอกาสหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี
บอกดีกว่า